สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม Roblox นั่นเองนะครับผมนะก็อยู่ใน map Attack on Titan นะครับผมนะเป็น map อะไรวะที่มันมีอุปกรณ์ที่จะ3มิตินั่นแหละนะแมพไททันนั่นแหละนะครับผมนะก็มี เสียงเฮี้ยเลยวะ กูว่าเสียงอะไรมันเต้นกันเฮีย เฮ้ย ก็ว่าเสียงอะไรวะโอเคนะครับผมนะคือมีน้องคนหนึ่งเขาให้ยืม ID มานะครับผมนะเป็น เขาเรียกว่าเป็น ID ที่มีอุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิตินะครับผมนะที่เป็นสีแดงนะฮะไอ้ที่มันเสียงดังจังวะไอ้ที่มันเต้นละปิดก่อนก็แล้วกัน <laughs> นี่เลยนะครับผมเนี่ยอุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิติสีแดงอู้ไอ้เชี่ยแม่งคือมันเป็นแบบระดับ ที่แบบหายากที่สุดแล้วนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีโอกาสออกกี่เปอร์เซ็นต์ มีโอกาสออก 0.5% น่ะคิดดูกันแล้วกันว่าเสียตังค์ไปเท่าไหร่นะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่านะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะคือผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับผมอันนี้ เราอ่าน skill ดูก่อน ฮิวตัวเองได้เหรอ หุย สามารถที่จะเพิ่มเลือดตัวเองได้นะครับผมนะแล้วก็อะไรเนี่ย มีคำสั่ง stun อะไรสักอย่างนะของท่านนะผมก็งงอยู่นะฮะ มีตัดแขน อะไรไม่รู้ว่าเดี๋ยวลองดูดีกว่านะว่ามันทำอะไรได้บ้างอุปกรณ์ทยาสีสีแดงเนี่ย เรามาเล่นดีกว่าถ้าไม่ ที่น้องเขามีอะไรสีฟ้าๆบนหัวเลยวะ โอ้น้องเขาแต่งตัวเป็นเอเลนเนี่ยทุกคนโอ้เท่มาก โอเคฮะมาอยู่ในเกมโอ้โหเชี่ยวเอฟเฟกต์ดาบไฟโคตรเท่ฮะ โอ้ฆ่าไปไททันไป700กว่าตัวเลยอะโหดมากเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยมีบอสอย่างนี้ด้วยเหรอผมเพิ่งรู้นี่ นี่คือบอสเหรอ ผมไม่ใช่บอสอ๋อเราป้องกันเอเลนอ๋อโอเคเข้าใจละกูดูว่าต้องแบบฆ่าบอส โอเคฮะ โอ้โหเร็วมากฮะอุปกรณ์นี้ เฮ้ย ไอ้เชี่ยคน <laughs> เฮ้ย ไอ้เชี่ยอุปกรณ์นี่โคตรดีอ่ะ อ้าว Z X C ไอ้กดอะไรฟันวะฟันแขนอ๋อโอเคกด V โอ้โห คือเร็วมาก คือแบบเล่นง่ายเลยมีอุปกรณ์ก็คือแบบว่าฆ่าท่านแบบง่ายมากอ่ะ โอ้ใบมีดมีเยอะด้วยทุกคน ไม่ไงฟันตาเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยโอ้แย่ละกู เอาฟันแขนไม่ได้แล้วครูดาว100 กว่าวิ <laughs> ไม่ได้เอาเลยเฮ้ย ผมทำเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวก่อนออกอ่ะ คือมีน้องเขาบอกว่ามันมี skill หนึ่งที่แบบว่าถ้าเราโดนไททันรุมแล้วกด skill แล้วก็มันจะ ฟันแบบไททันตายหมดเลยอะไรอย่างงี้นะฮะ เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ ไม่เอาด่านที่สว่างดิเพื่อน ด่านมืดเดี๋ยวคลิปมันมองไม่เห็น โอ้ ขนาดมีอุปกรณ์เครื่องย้าย3 มิติโหดแล้วผมยังเล่นกากเลยทุกคน <laughs> โอ้ อันนี้วิปริตเหรอ เรียบร้อย มันแป๊บหนึ่งอะมันกด skill กด X ป่ะ เดี๋ยวลองดูดิ นี่ไง โอ้ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นป่ะคือแบบมัน warp ไปฆ่าเลยอะเหี้ยแม่งอุปกรณ์เครื่องย้าย3 มิติอะไรวะเนี่ย เหี้ยโหดมาก กด Z ป่ะเมื่อกี้เดี๋ยวแม่กด Z ก็กด X นี่แหละนะฮะเดี๋ยวลองดู คือน้องเขาบอกว่าต้องโดนไททันลุมอะมันถึงจะแบบมันจะฆ่าไททันหมดเลยอะ ไอ้อุปกรณ์นี่โคตรโคตรโกงอะ โอเคเล็งด้านหลังแล้วฟันไอ้ชิฟันไม่โดน เดี๋ยวผมรอไททันมากองเยอะๆก่อนโอ้โหเพื่อนฆ่าหมดเลยผมอยากลองกดใช้ skill ไม่ใช่หรอก เรียบร้อย โอเคเรียกมากองกันดิ กูตายแน่ <laughs> กูได้เลยกูเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะโอ้โหนั่นเพื่อนไปฆ่าเดี๋ยวลองดูกดเมื่อกี้กดอะไรกด X วะ ไม่เห็นมีอะไรเลยสัตว์เนี่ยดูดิคือแบบพุ่งเข้าแบบกด Z นะครับพุ่งเข้าแบบฟัน ไอ้เหี้ยผมอยากแบบให้มันลองมาแบบเยอะๆดูนะ ไอ้เหี้ยอุปกรณ์นี้อะไรกันวะเนี่ยรีวายเหรออุปกรณ์ของรีวายแน่เลยแม่งกูว่ารีวายไม่โหดรีวายน่าใช้อุปกรณ์นี้ทุกคน รีวายใช้อุปกรณ์ที่ไม่มีใครใช้ได้ฮะ เอาเขาเวล52เองเหรอเวลน้อยมากเลย คือผมเวล100กว่าเลยฮะผมยังไม่มีอุปกรณ์นี้ดวงต้องดีมากแน่เลย หมดแล้วเหรอหมดแล้วครับผมนะฮะ เดี๋ยวอ๋อมีลำดับการฆ่าด้วยผมฆ่าไปกี่ตัวเนี่ย ผมฆ่าไป5ตัว <laughs> เราสามารถแบบไปลุยคนเดียวได้บอกว่าแบบอยากรู้อ่ะนี่ไปฟรีโรมดีกว่าฮะทุกคน แบบว่าให้ไททันลุมเลยแล้วก็กด นี่แหละแล้วก็เราออกไปนอกกำแพงไปคนเดียวดีกว่าฮะ โอเค มาเลยเพื่อนมาเลยกูต่อให้เลย เจอหัวหน้ารีวายไม่ใช่หัวหน้ารีวายเจอเอเลนพูดนี้ ไม่ขนามือหรอกนะ มาเลย มันต้องระยะไหนต้องใกล้ใกล้ขนาดไหนผมไม่รู้นะ เราดู โอ้ เอาตายหมดเลยดูดิ เฮ้ยเหี้ยโคตรโหดเลย จะตายหมดเลยอ่ะดูดิเมื่อกี้เห็นเปล่า เชี่ย เกินไปเปล่า3ตัวเมื่อกี้แบบ รู้สึกตัวอีกทีก็ตายหมดแล้วอะไรอย่างงี้นะครับผมนะอุปกรณ์มันโหดมาก เฮ้ย โอเคนะไม่ว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะถือว่าพามาดูนะครับผมนั่นเดี๋ยวขออีกรอบนะขออีกรอบ คือแบบว่าตายหมดเลยแป๊บเดียวเองฮะ นอกกำแพงมีไททันปะ เฮ้ยมีอยู่ แต่มันอยู่ไกลเกินนะขี้เกียจลอก โอ้ข้างในคนละค่าหมดเลย มีไททันข้างนอกด้วยวะตรงนู้นไกลๆนู่นน่ะเห็นปะ <laughs> นู่นน่ะ มันไม่มีไททันกองๆอะไรวะเยอะสุดก็ประมาณ 3-4 ตัวเอง มา2ตัวก็ได้มาแค่นี้2ตัวก็พอละ มานี่เพื่อน เอ้ยโอ้โหคนมาแล้ว โอ้โหไม่น่าทันวะ ตัวเดียวก็ได้ เรียบร้อยพุ่งไปฟันเอ้ามันไปฟันตัวนี้เฉยเลยแล้วตัวนั้นอ่ะโอ้ตัวนั้นก็ตายไอ้เหี้ยระยะมันไกลมากเลยนี่ทำไปเล่นไปนะทุกคน โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมนะถือว่าอุปกรณ์นี่คือแบบว่าโหดมากนะครับผมนะคือ <laughs> ไอ้ไม่ต้องเล่นเอาจริงๆกดรอกด skill เดี๋ยวแม่งตายหมดเลยนะ โอเคนะก็ bye ผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye